สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 6 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดข้อมูลแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็เป็นในส่วนของชุดข้อมูลเลขดับเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าแอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างนะคะ ช่วงท้ายคลิปค่ะก็จะเป็นเลขดับนะคะ ถ้าถึงช่วงเลขดับ FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ทางกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ เป็นเพียงแค่อาจารย์คิดคำนวณความไม่น่าจะมาของตัวเลข ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็น 10 หน่วยด้านบนนะคะของอาจารย์เอทัสผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 6 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 356 ค่ะ เลข 6 ก็ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยด้านบนของเขาให้เลข 1 เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ของเขาก็สถิติย้อนหลังก็เข้าดีเดินดีมาเหมือนกันเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็น 10 หน่วยด้านล่างแนวทางงวดที่แล้วให้มาเลข 1 ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ สลากออก 31 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 8 ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะมาครบด้านบนของแอดกรมเกตโน้ตแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ของเขาให้มาก็เข้าไปแค่เลข 3 กับเลข 6 เนาะสลากออก 356 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นมาครบด้านล่างชุดนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปนะคะสลากออก 31 ส่วนแนวทางงวดนี้มาครบด้านล่างค่ะให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 แอดก็ขอบคุณของแอดกรมเกตนุชด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น ข้อมูลชุด10 หน่วยด้านบนนะคะของแอด pimmy แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้มาค่ะ ข้อมูลหลัก10ก็เข้าไปเลข5นะคะหลักหน่วยเลข6ก็เข้าไปสลากออก56ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะข้อมูลชุด10ด้านบนให้เลข1เลข3เลข4เลข5เลข7เลข8เลข0เลข6หลักหน่วยด้านบนแนวทางงวดนี้ให้เลข1เลข2เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0แล้วก็เลข3แอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดโซยุนะคะก็จะเป็นเด่น110หน่วยด้านบนแนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออก356ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะก็ของเขาจะให้เลข3เลข5แล้วก็เลข7ชุดผลงานย้อนหลังของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดหน่วยด้านบนนะคะของเวียงพิงแนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้มานะคะก็พลาดไปหลุดไปค่ะสลากออก356หลักหน่วยออกเป็นเลข6ผลงานสถิติย้อนหลังของเขาอันนี้ก็มีเพิ่งมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะก็เพิ่งหลุดไปงวดที่ผ่านมา ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดหน่วยด้านบนให้เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข1เลข3แล้วก็เลข4แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของเลข8ทิศพิชิตความจนแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก35631ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของเขาให้เลข1กับเลข5ตัวเจาะจะมี1 4 1 2 1 9 1 0 1 5 5 3 5 6 5 8 5 7แล้วก็51แอดพูดสลับไปก็ขอประทานโทษด้วยเนาะแอดก็ขอบคุณของเลข8ทิศพิชิตความจนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ10เลขดังสลาก5ภาคแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ10เลขเด็ดเลขดังสลาก5ภาคจะให้3 2 6 8 2 8 5 9 8 1 8 7 1 4 4 5 8 9แล้วก็97 ฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆเนาะชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขดังสลาก5ภาคด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลชุดแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยชุดข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นเลขดับเนาะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นชุดดับหลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข3มา สลากออก31ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้หลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโนให้เลข1ต่อมาจะเป็นชุดดับด้านล่างตัวเจาะของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก31ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะเจาะดับด้านล่างนะคะจะให้5 0 5 1 4 2 3 3 2 4 1 5 0 6 9 7 8 8 7แล้วก็96ก็ชุดนี้ของเขาให้มาน่าจะเป็น ชุดดับแต้ม5เนาะ แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับ10หน่วยด้านบนของไผ่สีทอง แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข6มาสลากออก56ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยบนของไผ่สีทองให้เลข2ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข1มาชุดนี้ก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับด้านล่างของเขาให้เลข6แอดก็ขอบคุณของไผ่สีทองด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับของแอดดั่งเม็ดทรายนะคะเรามาดูชุดดับคู่ด้านล่างกันก่อนชุดนี้แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก31ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลค่ะชุดดับ2ตัวตรงๆข้อมูลชุดดับด้านบนให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก56ส่วนดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันสลากออก31ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดดับคู่ด้านล่างของเขาจะให้01 09 19ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลชุดดับ2ตัวตรงๆค่ะข้อมูลชุดดับด้านบนจะให้56 69 72 85 98 01 14 27 30 43 ส่วนชุดดับด้านล่างแนวทางงวดนี้จะให้ 31 40 59 68 77 86 95 04 13 แล้วก็ 22 แอดก็ขอบคุณของแอดดั่งเม็ดทรายด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลชุดดับหน่วยด้านบนนะของแอดสตังค่ะแนวทางงวดนี้ให้เลข 6 แอดก็ขอบคุณของแอดสตังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับบนนะคะของแอด pimmy อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้เลข 1 มาสลากออก 356 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านบนนะคะทุกหลักของแอด pimmy ให้เลข 2 ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มานะคะก็ไม่ผ่านเนาะสลากออก 31 เขาให้เลข 1 มา ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างนะคะทุกหลักของแอด pimmy ให้เลข 8 ต่อมาจะเป็นดับ 10 ด้านบนของเขาแนวทางงวดนี้ก็ให้เลข 8 เช่นเดียวกันแอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับของแม่นมากขั้นเทพหรือดับมหาโชคชุดนี้เรามาดูข้อมูลชุดดับด้านบนกันก่อนของเขาจะให้ 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1ส่วนข้อมูลชุดดับด้านล่างแนวทางงวดนี้จะให้ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 แล้วก็ 0 0แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านล่างนะคะของแจ็คเมืองกาญจน์ที่ FC ถามหามาผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 7 เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ